ความรกนำข้างคลองนะครับ พอดีไผ่บงหวานที่เฮาเอามาปลูกไว้ มันเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน เฮาก็ได้กิ่งน้อยๆ อะมาชำนะครับ แหนงมัน การพัฒนาของลำเนี่ย มันก็สิแทงลำน้อยออกมาก่อน เพราะว่าเฮาบ่ได้ขุดเหง้ามานะครับ เฮาเอาแหนงมาปลูก ลำที่มันงอกขึ้นมาใหม่น่ะ มันก็สิยังบ่ใหญ่นะ ก็แทงขึ้นมาละ ไผ่บงหวาน หญ้านี่เฮาก็สิปล่อยไว้เลยนะครับ ให้มันซ่อยยึดขอบ ยึดขอบสาขอบคลองไปในตัว กอนี้แทงขึ้นมาสองอันแล้ว แทงขึ้นมาเกือบทุกกอแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทงขึ้นมาสี่ แต่ว่ายังเป็นหน่อน้อย เดี๋ยวก็รอมันพัฒนาลำพัฒนากอไปเรื่อยๆ อันนี้ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว นิดนึง น้อยเดียว นี่ก็แทงมาแล้วครับ หน่อหนึ่ง ถือว่าแทงมาเกือบทุกกอแล้ว นี่ก็แฮงน้อยครับ นี่ในโซนของไผ่หวานที่เฮาลงไว้นะครับ เบื้องหลังความรก นี่ก็แทงขึ้นมาหน่อน้อยคือกัน สวยงาม ถืกฝน ไผ่หวานก็มีประมาณ 10 กว่ากอ เริ่มทยอยออกมา โอ้ อันนี้ก็แทงมาแล้วครับ อันนี้เพชรน้ำผึ้งมัน ได้มาปีที่แล้ว พอโคกหนองนามาขุด เขาก็ได้ก่นย้ายมานี่ครับ รอดตายเสย โซนไผ่หวานก็อยู่แถวนี้ 10 กว่าต้น ก็ถือว่าถืกฝนก็ถือว่าโป่งดีนะครับ รอดตายแล้วล่ะ